สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูล เกี่ยวกับ เหรียญสองด้านในเรื่องของ การดำเนินชีวิตครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือในเรื่องของ ฟาร์มควายของลุงบุญส่ง ลุงบุญส่งจะต้องเปรียบเทียบก่อนว่า ไอ้เหรียญสองด้านนั้นหมายความว่าอย่างไร ก็ หมายความว่า มันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ ถ้าเราไม่ พิจารณาให้ดีและดำเนินไปโดยที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็จะพบกับในเรื่องของ ด้านที่ไม่ดี เสียมากกว่าแล้วจะทำอย่างไรถึงจะ สำเร็จ หรือสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของเราได้ครับ เชิญรับฟังรับฟังได้เลยนะครับในเรื่องของข้อคิดและข้อแนะนำครับ นี้ก็คือลุงบุญส่ง ไม่ พิจารณาดูในเรื่องของฟาร์มควายในเรื่องของ เรียกว่าเหรียญสองด้าน มันมีทั้งดีและไม่ดีที่ว่าไม่ดีนั้นก็หมายความว่าในเรื่องของ ราคา ควายถ้าผลิตมากก็ตกต่ำ ถ้า ผลิตน้อย นั้นก็ไม่เพียงพอต่อการ ความต้องการของ อ่าในเรื่องของธุรกิจครับ แต่ก็ดีสำหรับผู้ที่ ยืนหยัดอยู่ได้ในเรื่องของ การผลิตในเรื่องของ ปศุสัตว์ในเรื่องของฟาร์มควาย ถ้าสินค้าหรือผลิตได้น้อยราคาก็ดี ก็มีผลต่อผู้ที่ดำเนินในเรื่องของฟาร์มควาย ก็จะไม่ขาดทุนและมีในเรื่องของเงินทุน เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆครับ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่ง จำเป็นที่จะต้องให้ข้อคิด ที่ว่าเหรียญสองด้านเพราะว่าคนเรานั้น มุ่งแต่ในเรื่องของความสุขความสบายเพื่อที่คิดว่าตัวเองนั้นจะมี เขาเรียกว่า สภาพ จิตใจและสภาพร่างกายที่ได้ ไม่ต้องทำงานหนัก ก็คิดว่า มันเป็นส่วนดี แต่มันด้านที่นี่ไม่ดีท่านไม่ได้คิดครับเพราะว่าคนเรานั้นมุ่งแต่ในเรื่องของ ความสุขความสบายไม่ใช้ในเรื่องของ ออกกำลังกายในเรื่องของเขาเรียกว่า มันมีแฝงอยู่ในเรื่องของการทำงานครับเราจะต้องมีในเรื่องของการใช้แรงงาน ของเรานั้น ออกกำลังกายไปในตัวในเรื่องของ การทำงานครับ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งจะต้องให้ข้อคิดว่าถ้าเรามองแต่ด้านเดียวว่าเอาแต่ความสุขความสบายเรื่องที่ง่ายๆก็จะ มีผลต่อในเรื่องของธุรกิจหรือการทำงานของเรา เช่น คนเรานั้นมุ่งแต่ในเรื่องของ งานสุขงานสบายงานเขาเรียกว่าทำงานน้อยแต่ได้เงินมากก็จะมุ่งไปทางนั้นแต่รู้หรือไม่ว่าที่ทำงานน้อย แต่ได้เงินมาก แต่ก็มีในเรื่องของความ เขาเรียกว่าไม่สมดุลในเรื่องของแนวการกระทำและความคิด ที่มุ่งแต่ หวังจะได้เงินมากๆและทำงานน้อยและสุขสบายก็ถูกหลอกครับเพราะเราไม่รู้เหรียญสองด้าน ที่ลุงบุญส่งพูดไปนั่นก็คือมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ เช่นปัจจุบันนี้ในเรื่องของการพัฒนาครับพัฒนาในเรื่องของด้านวัสดุทางวิทยาศาสตร์ถามว่าลุงบุญส่ง คิดว่าอย่างไรลุงบุญส่งว่าคิดแต่คิดดีครับ ทำดี แต่ไม่ได้คำนึงว่า ถ้า เราผลิต ความเขาเรียกว่าความคิดความอ่านเช่น เอ ไอ ขึ้นมาปัจจุบันนี้ ถ้าเรามองมองด้านดีก็ดี แต่ถ้าเราเนี่ยมองกันด้านไม่ดีมันก็มีในเรื่องของ คนเรานั้นก็จะตกงานกันมากขึ้นครับเมื่อตกงานมากขึ้น ภาวะเศรษฐกิจ ของเรานั้นก็อาจจะ เขาเรียกว่า ไม่เดินไปตามที่เราที่ต้องการครับเพราะว่าตกงานก็ไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินใช้ก็เกิดปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของ การ หาเงินหาทองมาใช้ก็ ตกระที่นั่งลำบากครับนั่นก็คือสร้างปัญหาในเรื่องของการว่างงาน แล้วจะทำอย่างไรครับมันมีทั้งดีและไม่ดีนั้นก็ต้องประยุกต์ใช้พัฒนาไป ทั้งสองด้านครับ ไอ้ด้านที่ไม่ดีนั้นเราก็ต้องระมัดระวังที่ไม่ให้ก่อเกิดในเรื่องของด้านที่ไม่ดีคือตกงาน ด้านที่ดีนั้นเราก็นำมาใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของความคิด ที่เราไม่สามารถคิดออกในทันท่วงทีหรือในเรื่องของ การบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจ เราก็ใช้ในที่จำเป็นที่เราคิดไม่ได้คิดไม่ออกถ้าเรา ใช้แต่ คนอื่นหรือ เอ ไอ ครับเราก็จะไม่มีความคิด คิดพึ่งแต่ในเรื่องของ อ่า เอ ไอ อย่างเดียวเราก็มีผลเสียในเรื่องของความคิดของเราลูกหลานของเราต่อไปก็จะคิดไม่เป็นทำไม่เป็นเห็นไหมล่ะครับมันมีทั้งเหรียญสองด้าน ที่ด้านดีและไม่ดีอยู่เราต้องคำนึงถึงในเรื่องของ การพัฒนาให้สมดุลกันทุกวันนี้ที่มีปัญหาอยู่ก็คือการพัฒนาไม่สมดุลกันนั่นเอง หนักไปทางวิทยาศาสตร์แต่ในเรื่องของด้านจิตใจการกระทำของคนเรานั้นตกต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่า เราไม่รู้ไม่เข้าใจครับนะคิดว่ามันดีจะช่วยให้เรานั้น อยู่ได้ ยั่งยืนแต่ที่ไหนได้ครับมันก็ เป็นปัญหาเศรษฐกิจขึ้นมาเช่นคนเรานั้นก็ชลิด คิดฉลาดแกมโกงเอารัดเอาเปรียบกันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ใช้ในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นบีบคั้นในเรื่องของด้านธุรกิจก็ดีในเรื่องของด้านสังคมก็ดี มันจึง ไปที่ไหนไม่ได้ครับวนเวียนอยู่ที่เก่านะครับนะพัฒนาไปในเรื่องของด้านวิทยาศาสตร์ดีจริงแต่ในเรื่องของด้านจิตใจไม่ได้พัฒนาก็ตกต่ำเลี้ยวซามขึ้นเรื่อยๆคนเราไม่กลัวในเรื่องของ การกระทำที่ไม่ดีก็ตกที่นั่งลำบากครับนั่นก็คือในเรื่องของความทุกข์ ในเมื่อเรามีความทุกข์ไม่พัฒนาไปอย่างที่ พระพุทธเจ้าได้ชี้ทางหรือให้คำสอนนะครับไม่รักษาศีลเสียศีล เสียสัตว์ เราก็เจอปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่า กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นเป็นไปตามกรรมนั่นก็คือการกระทำนั่นเองเราพัฒนามุ่งเน้นแต่ด้านด้านเดียวครับ ครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ